Romrawin Clinic จัดงาน Grand Opening New Presenter สองพันยี่สิบห้า มิ้นท์ รัญชน์รวี ตัวแทนคนรุ่นใหม่สวยทุกมิติ งานนี้ได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงฐานิสร ธรรมลิขิตกุล และมาดามจอยขวัญฤทัย ดำรงวัฒนโภคิน เปิดเผยแนวคิดการรักษาผิวพรรณใบหน้า รูปร่างแบบองค์รวม และแนวทางการพัฒนาในวงการความงาม รวมทั้งการบริการเพื่อให้การดูแลลูกค้าที่มีคุณภาพ และมาตรฐานที่สูงขึ้น พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ มิ้นท์ รัญชน์รวี เอื้อกุลวราวัฒน์ เป็นเสมือนสัญลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ ที่กล้าก้าวข้ามขีดจำกัดด้านความงาม และการดูแลตัวเอง พร้อมจะพาทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งเทคโนโลยีความงามที่ล้ำสมัย พร้อมทั้งบอกเล่าเรื่องราว ความงามและแรงบันดาลใจในการดูแลตัวเองอย่างครบทุกมิติ ปิดท้ายบรรยากาศกับความฟินจากศิลปิน ดารา และบรรดาเซเลบกับ Big Surprise ที่ Romrawin Clinic ได้จัดให้กับผู้เข้าร่วมงาน โดยเชิญคู่พาร์ทเนอร์ที่กำลังได้รับความนิยม ต้าห์อู๋และออฟโรด มาร่วมแสดงโชว์สุดพิเศษให้ทุกคนได้สนุกสุดฟินเต็มไปด้วยเสียงกรี๊ดและความประทับใจกันทั่วหน้า
เอ่อสำหรับพรีเซนเตอร์คนนี้นะคะ หมอถาก็รู้สึกภูมิใจมาก ๆ เพราะว่าน้องมิ้นเนี่ย สวยมาก ๆ นะคะ แล้วก็น่ารักสดชื่นนะคะ เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี แล้วก็มากความสามารถด้วยนะคะ ก็เหมาะสมสำหรับ Romrawin Clinic ค่ะ present ความเป็น Romrawin ได้ดีมาก ๆ ค่ะ
ของพี่จอยนะคะ
ค่ะ เช่นกันค่ะ น้องมิ้นเป็น อ่า น้องที่มีความสามารถนะคะ แล้วก็สวยนะคะ เป็นเด็ก อ่า New Gen นะคะ ซึ่งคิดว่าจะเป็นตัวแทนให้กับ Romrawin ได้เหมาะสมมากค่ะ
อ่าปีนี้ทิศทางของ Romrawin จะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ การก้าวเข้าสู่ปีที่สอง
ค่ะตอนนี้ก็ Romrawin นะคะ ก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบสอง แล้วนะคะ อ่า แนวทางนะคะ จะเห็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะ ในปีนี้นะคะ ซึ่งมันจะเน้นถึงงานผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหรือตัวยานะคะ เอ่อ จะมีการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมหลาย ๆ อย่าง ทำให้ทุกคนประทับใจในผลลัพธ์นะคะ ซึ่ง Romrawin เองมีการให้บริการทุกอย่างเลยค่ะ
อ่ะคุณหมอวิวอ่ะกับ
การครองใจลูกค้า
คิดว่าอะไรเป็นการชนะใจลูกค้า
จริงๆแล้วผมว่าทุกๆอย่างมันเริ่มจริงๆลูกค้าจะรู้จักเราในเรื่องของนวัตกรรมเป็นหลักนะครับนวัตกรรมว่าเราเป็นผู้ที่มีนวัตกรรมล้ำสมัยอยู่เสมอแต่อย่างไรก็ตาม method ของเราที่เราดำเนินมาผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในการครองใจลูกค้าคือในหนึ่งในเรื่องของความซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับเป็นหลักเลยอันที่สองคือมันมาในเรื่องของประสิทธิภาพและผลลัพธ์นะครับและสุดท้ายก็นวัตกรรมมาเป็นตัวนำ
ค่ะ พี่บอยล่ะคะ ยังไงบ้างคะวันนี้
ค่ะ
ก็วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแทนน้องมิ้น เพราะว่าตะกี้นี้ยืนลุ้นกับน้องมิ้นสวยแบบทุกมุมทุกมิติ ทั้งหน้าทั้งหุ่นเลยค่ะ บอกเลยว่าภูมิใจที่สุดที่ได้เป็นเอ่อตัวแทนคนรุ่นใหม่นะคะ ที่เข้ามาเป็นตัวแทนของ Romrawin Clinic ให้เห็นถึงเขาเรียกว่าความสวยในแบบที่เป็นน้องมิ้นเองนะคะ ทุกคนสามารถที่จะสวยได้ในแบบที่เป็นตัวของเราเองมั่นใจมากยิ่งขึ้นในทุกๆมุมนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ยังไงก็คือสามารถที่จะเริ่มเข้ามาดูแลตัวเองได้ปรึกษาแพทย์ Romrawin ค่ะ
อ่ะน้องมิ้นล่ะคะวันนี้พรีเซนเตอร์
ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Romrawin ซึ่งมินก็ได้บอกทุกคนไปแล้วว่าจริงๆเคยใช้งานของที่นี่ค่ะเรารู้สึกว่าแบบผลลัพธ์ดี แล้วเราก็เชื่อมั่นในคุณภาพแล้วก็ความเชี่ยวชาญของแบรนด์นี้ด้วย ก็เลยเลือกที่จะมาร่วมงานแล้วก็แบบรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ
อ่ะคุณหมอขาพรีเซนเตอร์สวยขนาดนี้หลังจากนี้วางกลยุทธ์การตลาดยังไงบ้างคะ
ค่ะ เอ่อสำหรับปีปีนี้นะคะพรีเซนเตอร์ที่สวยความสามารถของคุณหมอนวัตกรรมที่ดีๆ อัปเดตทันสมัยที่สุดในตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมสำหรับทุกๆอย่างสำหรับทุกๆคนคือ Romrawin Clinic เนี่ยมีความตั้งใจที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับทุกๆท่านนะคะด้วยความมุ่งมั่นของคุณหมอและทีมงานทุกๆท่านเลยค่ะ
อ่ะฝากเลยได้ไหมคะฝาก Romrawin Clinic ให้กับแฟนๆ
เอ่อค่ะก็ขอฝาก Romrawin Clinic ไว้ในอ้อมใจของทุกๆท่านนะคะ